โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะก็ไม่ได้เล่นนานนะครับวันนี้เราจะมารีวิว gyarados กันนะครับก็เดี๋ยวดู Move Skill ของ gyarados กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับก็ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับ gyarados นะฮะผม อ่ะเข้ามาดูกันนะครับนี่มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ passive กันหน่อยหนึ่งนะฮะในส่วนของ passive ของ gyarados เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเราทำการ kill นะฮะหรือฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะทำการนะครับลดในส่วนของ cooldown ท่า skill ต่างๆ ลงให้มันโจมตีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ move skill นะครับความสามารถของมันเนี่ยนะครับทั้ง2สายเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในนะครับโหมดฝึกซ้อมกันไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะครับการโจมตีแบบปกติแล้วกันนะครับก็จะเป็นการตีแบบปกติเลยนะครับ ไม่มีการ boost damage แรงสิ้นนะครับก็เป็นการตีปกตินะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับ skill ท่าปกติท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า Flail นะครับผมท่านี้ก็นี่ครับจะเป็นการทำ damage ใส่เป้าหมายแบบนี้ เหมือนกันกระโดดปึ้งไปส่วนท่า Splash จะเป็นการกระโดดทับโอเคไหม นี่เป็นการทำ damage อยู่กับที่นะครับท่า Flail เนี่ย Splash ก็จะเป็นกระโดดทับโอเคปะมีแค่นี้นะครับ ไปในทิศทางที่กำหนดอะไรเงี้ย ฟึบเอาเหมือนไว้ dash อะเพราะว่ามันไม่ได้ทำ damage ใส่เลย damage จะเป็นอยู่ท่า Flail ท่าแรกนะครับ เอาไว้เหมือนกระโดดเงี้ยโอเคไหม ไม่มีอะไรเลยท่าปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู move skill แยกสายกันนะครับผมตรงนี้ ในส่วนของ skill move สายแรกเนี่ยนะครับผมเลือกเป็น Dragon Breath กับ Waterfall นะฮะในส่วนของ Dragon Breath เนี่ยจะเป็นการพ่นไฟทำ damage ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับ buff นะครับตีแรงขึ้นในขั้นถัดไป ปึ้งนะครับมันจะมีออร่าที่ตัวเนาะแล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมตรงนี้ ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ Dragon Breath เนี่ยตีโปเกมอนที่เป็นกลุ่มๆก้อนๆนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตีในส่วนของกลุ่มใหญ่นะฮะ นี่ครับแล้วก็ตีไป นะครับมันจะได้ในส่วนของเรื่องความเร็วในการโจมตีเห็นปะมันจะฉกเร็วขึ้นปะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งครับจะเป็นในส่วนของ Waterfall นะฮะ Waterfall เนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับ3ครั้งครั้งที่1จะเป็นการพุ่งชนครั้งที่2จะเป็นการได้ในส่วนของเกราะโล่นะครับและครั้งที่3ทำให้ศัตรูยกลอยติด stun นะฮะ1 1 2แล้วก็ยกลอยไหมฮะ เราได้โล่นะ1ยกลอยปุ๊บเห็นไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นสายอีกสายหนึ่งครับเป็นสาย Alcatel นะฮะกับท่า Browse นะครับผมในส่วนของ Alcatel เนี่ยก็จะเป็นการกดค้างนะครับนี่อย่างนี้ครับ ทำ damage นะครับ จำนวนนะครับ5ครั้งนะครับโจมตีโดน3ใน5เนี่ยมันจะปลดปล่อย skill พิเศษออกมานะครับแล้วก็อันนี้จะเมื่อเราโดน CC เนี่ยนะครับ การ damage การทำ damage 5ครั้งต่อเนื่องเนี่ยจะถูกยกเลิกนะครับ เนี่ยตีหนึ่ง ต้องกดค้างนะ เพิ่งให้ดู 1 2 3 4 5โอเคไหม แล้วก็ปล่อยพุ่งโอเคไหมสังเกตไหมครับมันจะมีอ่านดู1 2 3 4 5แล้วมันจะมีหลอดอีกหลอดเพิ่มเข้ามาแล้วเราก็กดทีนึงปุ้มประมาณนี้อันนี้คือ skill CC พิเศษเป็นท่าพิเศษที่เพิ่มเข้ามากรณีเราโดนศัตรู3ใน5ครั้งแต่ถ้าเกิดเราตีแค่ครั้งเดียวเราตีไม่โดน1มันก็จะไม่มีขึ้นมาเนาะหรือค้างแล้วเราเล็งไปทางอื่น เห็นปะก็ไม่มีเห็นไหมครับต้องตีโดนให้หมดนะ1 2 3 4 5เด้งมาแล้วเห็นปะเราก็ยิงตุ้มโอเคประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่า browse นะครับผมท่านี้ก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็โดด ตุ๊บประมาณนี้ทำ damage ใส่เป้าหมายเนาะ ระหว่างที่เรากำลังชาร์จอยู่เนี่ยนะครับเราจะไม่โดน CC นะ โอเคไหม ปุ่งแล้วก็จะได้เกาะด้วยนะครับทุกคนสังเกตไหมครับจะมีเกจสีส้มอยู่นะถ้าเกิดว่าเราทำเกินเกจปุ๊บมันจะขึ้นเป็นโล่แทนให้เราเห็นปะ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จไม่ถึงเกจล่ะ เห็นครับมันจะไม่มีโล่ให้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการชาร์จเกินเกจสีส้มเนี่ยมันจะได้โล่ด้วยแล้วก็ทำ damage ด้วยโอเคไหม ถามว่า skill ท่านี้เล่นยากไหมเล่นยากพอสมควรแต่ว่า damage ค่อนข้างแรงกว่า move skill สายแรกนะครับผม อันนี้จะเป็นเน้นชาร์จโจมตีระยะในการชาร์จเนี่ยก็ค่อนข้างไกลอยู่นะฮะ ตุ้มโอเคไหม ได้เกราะได้เลยด้วยนะอยู่กับที่เราชาร์จนะเนี่ยเกินเกจก็ได้เกราะได้โล่นะ Aqua Tail ก็จะเป็นการชาร์จทำ damage 5ครั้ง พอจบครั้งที่5เนี่ยมันก็จะมี skill พิเศษนะครับเพิ่มเติมเข้ามายิงตุ้มประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดของ skill Aqua Tail Plus กับ Bounce Plus นะครับเราไปดู Aqua Tail Plus กันในส่วนของ Aqua Tail Plus เนี่ยนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในความรุนแรงเนี่ยจะเพิ่มตามเลือดของตัวเอง นะครับยิ่งเลือดเราเหลือเยอะนะครับ damage ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเอง โหดจัดยิ่งตุ้มโอเคไหมต่อมาครับเราไปดูท่า Bounce Plus กันนะครับ ในส่วนของท่า Bounce Plus เนี่ยนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือจะได้เกาะได้มากขึ้น เห็นป่ะมันจะได้เกาะ2ขีดตอนแรกมันได้แค่ขีดเดียว ก่อนหน้าที่จะเป็น plus นะครับ เนี่ยเกาะจะเพิ่มเป็น2ขีดนะครับก็คือได้เกราะเพิ่มขึ้นแหละนะครับผมถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเล่นคล่องๆหน่อยก็ทำ damage ค่อนข้างดีนะครับสายนี้โอเคไหม ฟึ้งตูมโอเคเรามาดูในส่วนของ Ultimate กันนะครับ Ultimate เนี่ยจะต้องกดค้างนะครับมันจะเป็นการหมุนทำน้ำวนนะครับมันจะมีการทำ damage อยู่3ครั้งนะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือเราจะต้องตีให้โดนให้หมดทุกครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะตีใส่เจ้ายาโดรันนะฮะแล้วก็ชาร์จเลยนะครับ เนี่ยทำ damage ปึ้งนะครับนะมันจะมีน้ำวน step แรกครับก็คือ การทำ damage ปกตินะครับ step แรกคือการทำ damage ปกติอย่างนี้ ปุ้งแต่ถ้าเกิดเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็นน้ำวน เนี่ย step 2จะเป็นน้ำวนเห็นไหมครับ ถึงขีด2นะส่วนขีดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการทำ damage บวก stun วงกว้างให้ดู1 2แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยปุ้ง เห็นไหมครับมันจะต่างกันนะครับตรงนี้ ดู1ท่านี้ปล่อยคือตีธรรมดาน้ำวนเห็นไหมพอเข้าขีด2จะเป็นน้ำวน ปึ้ง ปุ้งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูถึงขีด3นะ1 2 3ปุ้ง มาให้ดู stun วงกว้างนะฮะ1 2 3ตุ้มเห็นไหมฮะโคตรโหดนะฮะ ultimate 1 2 3ตีละอย่างโหดเลยครับ1 2 3มันขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จนะครับถึงขีดไหนถ้าชาร์จขีดแรกก็จะตีแค่ธรรมดาเห็นไหมถ้าชาร์จขีด2จะเป็นการมุดในน้ำแล้วทำน้ำวนเห็นไหมครับแต่ถ้าทำขีดที่3ได้นะครับนี่เลย ตุ้ม stun วงกว้างวนครับ เพราะฉะนั้นนี่ ultimate ค่อนข้างดีนะครับอยู่นี้ตัวละครใหม่ๆ ultimate ค่อนข้างหลากหลาย มันสามารถมุดและเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับผมตรงนี้โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับปุ้ม